ปัญหาของคอนโดห้องนี้คือความเก่า แต่เราไม่ได้จะทำให้เก่ากลายเป็นใหม่ เราจะทำให้มันทันสมัยมากขึ้นและโมเดิร์นมากขึ้น เดี๋ยวเราจะไปดูกัน
สวัสดีครับ ผมไก่อูครับ จาก Landmark Property ครับ เป็น Project Manager ครับ วันนี้ผมจะพามาดูคอนโดที่ renovate แล้วหน้าตาจะเป็นไงครับ เดิมนะครับ แต่เดิมห้องนี้ครับจะมีประตูแค่ห้องเดียวครับ แล้วก็แบ่งแยกเป็น สอง ห้องนอนนะครับ แต่เดิมนะครับ ตรงโซนจุดนี้ครับจะเป็นจุดห้องครัวนะครับ เราก็รื้อใหม่ทำใหม่หมดเลยครับ เป็นเปลี่ยนจากโซนห้องครัวนะครับ เป็นโซนห้องนั่งเล่นนะครับ ที่มีผนังทีวีอยู่จุดนี้นะครับ แล้วก็โซฟาอยู่จุดนี้ครับ ไฟฟ้านะครับเราวางระบบใหม่ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะตำแหน่งไหนหรือจุดไหนครับ เราวางระบบไฟใหม่หมด เดิมทีนะครับว่า ฝ้าของมันจะเป็นฝ้าปูนครับ แล้วก็ทำให้เป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับ ในจุดนี้นะครับจะเป็นจุดห้องครัวนะครับ ที่เราทำใหม่ เดิมทีตรงส่วนนี้จะไม่มีห้องครัวนะครับ ซึ่งเราย้ายจากครัวเดิมมาอยู่จุดนี้ครับ ห้องน้ำเดิมทีนะครับ จะเป็นห้องน้ำที่กว้างมาก เราลดสัดส่วนให้มันเล็กลงเหมาะสมกับการใช้งานนะครับ เราจะแบ่งแยกระหว่างโซนเปียกนะครับ กับโซนแห้งนะครับ ซึ่งโซนเปียกเราก็จะมีกระจกกั้นระหว่างน้ำให้ครับ ผนังตกแต่งด้วยผนังหินอ่อนสีเทาครับ ซึ่งเดิมทีห้องนอนตรงจุดนี้ครับ มันกว้างมากๆ มันไม่เหมาะกับการใช้งาน เราก็เลยลดสเปซลงเพื่อให้ผู้อยู่อาศัยครับ ได้ใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่าครับ จุดนี้จะเป็นจุดหัวเตียงนะครับ แล้วก็นอนเล่นดูทีวีในจุดนี้ครับ ที่เราวางตำแหน่งไว้ ถัดมาครับวิวของเราจะเป็นวิวโล่งโปร่งสบายครับ แล้วก็จะแบ่งแยกเป็นสัดส่วนระหว่างบานเลื่อนจุดนี้กับระเบียงครับ กระเบื้องตรงโซนจุดนี้เราปูใหม่ทั้งหมดนะครับ เดิมทีจะไม่ใช่สีนี้นะครับ แล้วก็เราเลือกใช้ให้มันเหมาะสมกับสไตล์ของห้องครับ ซึ่งห้องนี้จะเป็นห้องสไตล์มินิมอลมูจินะครับ เดี๋ยวพามาดูอีกห้องนอนหนึ่งนะครับ เรามันสามารถทะลุกันได้ ในจุดนี้นะครับจะเป็นจุดห้องนอนเล็กนะครับ ที่เราวางสัดส่วนไว้ครับ หัวเตียงจะอยู่ตรงนี้ครับ เข้ามารับแสงแดดได้ทุกทิศทางครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนเล็ก ห้องนอนใหญ่หรือ living ครับ เดิมห้องนอนนี้จะไม่มีในส่วนนี้เลยนะครับ แต่เดิมมันคือเป็นห้องครัวครับ อย่างที่บอกมา พื้นเรารื้อใหม่หมดทั้งหมดนะครับ เพราะว่าจุดเดิมของพื้นนะครับ มันจะไม่ใช่แบบนี้ มันจะต้องสกัด พื้นเดิมจะเป็นพื้น พื้นที่หน้าตาอีกแบบหนึ่งครับ ในอนาคตเราจะปูเป็นพื้น เอฟ พี ซี นะครับ ที่กันน้ำกันปลวก ซึ่งหนาประมาณ ห้า มิลนะครับ ในการปู